โอเค สวัสดีค่ะทุกคน คือ วันนี้ใช่ไหม มันเป็นวันที่เท่าไหร่ สามสิบ ไอพฤศจิกาปะ เออ ก็เป็นวันที่เราจะทำเป็นเหมือนแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมกับลินใช่ปะ เออ เราทำเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับลินเนาะ ว่าวันหนึ่งเนี่ย วันธรรมดาปกติเนี่ยลินทำอะไรบ้างใช่ไหม อย่างแรกก็คือตื่นมา ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณตีห้ายี่สิบกว่าๆไหม ตีห้าครึ่ง ตีห้ายี่สิบประมาณนี้ปะ เออ เพราะตอนที่เราตื่นมารอบแรกคือดูนาฬิกาใช่ปะ แล้วก็มันเป็นประมาณตีสี่ แล้วก็ เออ นอนต่ออีกสักพักหนึ่งแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยลุกมา มันก็ประมาณตีห้าสิบแล้ว เออ ตีห้าสิบนาที แล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำภารกิจแรกกันเลยว่าเช้ามาเราทำอะไรก่อน แน่นอนว่าเช้ามาเราก็ต้องลุกมาจากที่นอนก่อนใช่ไหม ใช่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ลุกไปออกกำลังกายใช่ปะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันรอบออกกำลังกาย ตอนนี้ขอ ไป ไปจัดเตรียมสถานที่ก่อนแป๊บนึง แบบว่าไปหา คือมันจะมีมุมออกกำลังกายใช่ไหมล่ะ เออ เดี๋ยวเราจะ ไปตั้งกล้องก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนออกกำลังกาย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเอาแฮมสเตอร์ของเราอะไปไว้ในบ่อทรายก่อน เพราะว่า เพราะว่าแบบจะให้น้องไปเล่นทรายก่อนเนาะ จะได้ไม่เบื่อเนาะ เพราะว่าอยู่แต่ในกรงเดี๋ยวมันจะเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ให้มันไปเจอที่ใหม่ๆบ้าง โอเค นี่กำลังเดินมา ปั๊บ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแฮมสเตอร์ก่อนแล้วกันเนาะว่าน้องเป็นยังไงบ้างแบบตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างงี้ อยากอวดอะไรอืม โอเค อันนี้ก็เป็นแฮมสเตอร์นะคะ เราก็จะใส่แบบกรงแบบเนี้ยไว้นั่นแหละ อืม เอาไว้ให้นอนอย่างเดียวนะคะ ไม่มี ไม่มีลู่วิ่ง ไม่มีอะไรเลย เพราะว่ากรงที่มีลู่วิ่งอ่ะ จะเอาไว้ตอนกลางวัน เพราะว่าจะให้กลางวันอ่ะ น้องออกกำลังกายนะคะ อืม โอเค โอเค นี่ เต้เดน นี่คือตัวของน้อง อ้า น้องจะออกแล้ว คือตัวเนี่ยปีนเก่งมากนะคะ เดี๋ยวเปิดบ่อทรายให้น้องก่อน นี่ อันนี้คือบ่อทราย บ่อทรายสีชมพูนะคะ อ้า น้องจะปีนออก โอเค อันนี้คือตัวของน้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เอ้ย ทำไมกล้องไม่โฟกัส ก็เอาเข้าไปนี่เนาะ จะให้น้องเล่นก่อนนะคะ จนเราอาบน้ำเสร็จอะเราถึงจะมา อาบน้ำถ่ายกรงเสร็จอะนะอืม ถึงจะมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคือตอนเช้าก็จะเบลอๆถึงจะมาเปลี่ยนกรงถ่ายกรงให้น้องอีกทีนึงโอเค ประมาณนี้นะ ไอรินจะไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็มาจะมาทำภารกิจต่อไปเนาะอืมเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะ เฮ้โอเค เอาน้องออกมาแล้วนะอืม ก็ให้ใส่ไว้เหมือนเดิมเนาะเพราะเรายังไม่ถ่ายกรงนะ นี่น้องก็ยังอยู่ในนี้เหมือน เหมือนเดิมคือเราเอามาใส่ที่เดิมนั่นแหละเออเพราะว่าเรายังไม่ได้ถ่ายกรงให้น้องเลยเดี๋ยว ขอไปเอาถุงก่อน อาจจะมาถ่ายกรงให้น้องทีหลัง โอเค อ่ะ แป๊บนึงนะขอปรับกล้องก่อนเพราะว่ามันไม่เห็นตรงนี้ โอเค นิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็ปรับกล้องให้ต่ำลงมานิดนึงนะ เอา เอาไว้ข้างล่างก่อน เพราะว่ามัน เคลียร์กรงมันก็ต้องใช้พื้นที่นิดนึงอะนะเออ โอเค ปกติใช่ไหมคือแฮมสเตอร์อะเขาจะใส่ไอ้น้ำอย่างเงี้ยไว้ให้ถูกปะเออ มันคนน้ำบัง เขาใส่น้ำอย่างนี้ไว้ให้ใช่ไหมแต่ว่าเราอะไม่ใส่เพราะ ไอ เคยใส่ไปแล้วแล้วมันน้ำมันท่วมอะเออ ขี้ลงขี้เลื่อยคือชื้นหมดเลยแล้วแล้วน้องอะจะนอนไม่ได้ไง ก็เลยใส่เป็นแตงกวาแทนก็ได้นะ ขี้เลื่อยเราจะออกเอาออกแค่ เราจะเอาออก เราจะเอาแบบเขาเรียกอะไรนะเขา จะเอามาไว้ประมาณกำมือหนึ่งก่อนเพราะว่าเราจะไม่เอาออกหมด เพราะเคยเอาออกหมดแล้วแล้วน้องจำกลิ่นไม่ได้ไงมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งวัน เหมือนหนูข้างอ่ะเออ โอเคเอาไว้กำมือหนึ่งใส่ไว้ในถุงนี้ก่อน แล้วก็อีกที่เหลือก็คือเอาทิ้งไปเลยนะ เราจะไม่ใช้เยอะสักเท่าไหร่ ขอรีวิววันนี้ได้ไหม <laughs> ขี้เลื่อย คือ จะบอกว่าขี้เลื่อยเนี่ยคือมันแบบ จะหยิบออกมาทีมันมันมันฟุ้งมากอ่ะเออคือมันมีครั้งหนึ่งคือเคยแกะออกมาแล้วทีเนี้ยพอแกะแล้วเราไม่ไม่ทันระวังอันนี้เรื่องหนูตัวเก่านะอันนี้จะเล่าให้ฟังคือเรื่องหนูตัวเก่า แล้วคือพอแกะมาปุ๊บมันฟุ้งเว้ยมันฟุ้งแบบปึ้งเลยอ่ะเออเราก็เลยเข็ดอ่ะก็เลยเอาไว้ในถุงใหญ่นี้แทนเออ ไม่มีอะไรหรอกอยากเล่าให้ฟังเฉยๆไม่อยากให้มันเหงาอ่ะ โอเคมัน โอ้ยตรงมั้งนะขี้เลื่อยนี้นะคะเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวเนาะเออ มันก็มีกลิ่นแหละแต่มันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆอ่ะ ลืมอ่ะมันต้องใส่ขี้เลื่อยเก่าลองก่อนแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาขี้เลื่อยเก่าใส่ทีหลังก็ได้ ใส่ขี้เลื่อยเก่านิดนึงนะคะ ให้มันแบบพอมีกลิ่นเก่าๆอยู่บ้างเนาะก็ใส่เท่าที่เราหยิบออกมาเนี่ยนะคะกำมือนึงอืม แล้วก็ใส่ขี้เลื่อยใหม่ผสมไปด้วยนะคะ เราใช้โอ้ยจะเลย <laughs> เราใช้วิธีนี้นะคะคือใช้ ขี้เลื่อยเก่าผสมกับขี้เลื่อยใหม่อืม เราจะไม่ค่อยเปลี่ยนวันต่อวันหนึ่งนะเหตุผลที่หนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันจะจำกลิ่นตัวเองไม่ได้แล้วก็ที่เหตุผลที่สองก็คือว่ามันจะไม่เปลืองขี้เลื่อยด้วยนะคะ เห็นไหมปากถุงนะคะกันขี้เลื่อยกันขี้เลื่อยมันแบบเทออกมาเดี๋ยวเอาถังขยะกับถุงขี้เลื่อยไปวางไว้ที่เดิมก่อนเนาะ โอเคค่ะ นี่ อันนี้เป็น ถั่วลิสงนะคะเอาไว้ให้ อ่าเจ้าแฮมสเตอร์เนี่ยไว้กินทุกวันเลยเนาะเพราะว่าเราจะขุนให้น้องเนี่ยอ้วนนะคะมันก็อ้วนจริงแหละนะทุกคนเพราะตอนที่มันมาตัวมันยังไม่แบบมันยังไม่ฟูอ่ะเออแต่พอให้กินถั่วลิสงไปวันละสามเม็ดทุกวันนะคะผสมกับขี้เลื่อยก็คือให้เขาคุยคุยหาเนาะแล้วเขาก็กินกินกินทุกวันจนเขาอ่ะอ้วนขึ้นมานะคะเพราะว่าเนี่ยไอธัญพืชเนี้ยเนี่ย ไอธัญพืชเนี้ยคือน้องไม่กินเลยเว้ยเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะแต่ว่ารู้อย่างเดียวคือว่าน้องไม่กินเลยเว้ยแบบ ไม่เข้าใจอ่ะเออใครเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์แล้วเป็นแบบนี้มั่งคือซื้ออาหารมาในร้านแล้วน้องไม่กินอ่ะ ไม่เข้าใจมากๆอ่ะงงมาก แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาแตงกวาก่อนนะคะ <laughs> ลืมเอาแตงกวามาในตู้เย็น ติ้งติ้งแตงกวา เอาไว้ให้น้องกินแทนน้ำนะคะ อืมโอเค นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอา เดี๋ยว ถ่ายให้กล้องดูด้วย เราก็จะทำการเอาน้องออกมาจาก จาก ตู้นอน เอามา โจอี้มา ลืมบอกนะน้องชื่อโจอี้นะคะ ยังเอาออกไม่ได้ลืมอีกแล้วไอ้ฉันชอบลืมขั้นตอนนี้ ชอบลืมทุกทีเลยว่าต้องใส่แตงกวากระถั่วก่อน เพราะไม่งั้นถ้าน้องเข้าไปแล้วยังไม่ได้ใส่แล้วมันจะใส่ลำบากนะคะ โอเค แกะถั่วนะคะ ถั่วลิสงก็ สามารถซื้อได้ตามร้านทั่วไปเนาะเออคงไม่ต้องบอกอะไรมากนะ โอเค หยิบมาสามเม็ดก็พอนะคะ เพราะว่าสามเม็ดสำหรับเขาก็มันก็เยอะแล้วนะในความรู้สึกอะนะ สามเม็ดสำหรับหนูแฮมสเตอร์มันก็เยอะแล้วอะ โอเคคุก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 ให้เขาคุยหานะคะ เหตุผลที่ทำไมไม่ใส่แบบถาดอาหารให้เลยทำไมต้องคลุกกับขี้เลื่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะธรรมชาติของสัตว์แฮมสเตอร์นะคะ มันอยู่ในแถบทะเลทรายใช่ไหม แล้วคือว่ามันก็ต้องแบบคุยทรงคุยทรายหาอะไรกินใช่ป่ะ เราก็อยากให้นางเนี่ยได้คุยบ้างตามธรรมชาติ แล้วก็อยากให้แข็งแรงด้วยนะคะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวว่าจะมาทำคลิป ทำคลิปรีวิวหนูนะคะ หรือเจ้าโจอี้เนี่ย เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกๆเลยว่าไทม์ไลน์มันมาเป็นยังไงเนาะ ก็เอาไว้ว่างๆแล้วกันเดี๋ยวมาทำให้นะคะว่าเฮ้ยตั้งแต่ไทม์ไลน์แรกเนี่ยโจอี้มายังไงนะจนมาเติบโตเป็นโจอี้ทุกวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเอาน้องออกมาก่อน วันนี้ก็ดูน้องสั้นๆไปก่อนนะคะ อ่า แตงกวานะคะ หรือน้ำเนี่ยห้ามขาดเลยนะ เพราะว่าแฮมสเตอร์เท่าที่ดูมานะคะ เท่าที่สังเกตนะ แต่ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน แฮมสเตอร์นะคะ เป็น มันเป็นสัตว์ที่กินน้ำเยอะอะ น้ำเยอะ กินน้ำเยอะในตอนกลางคืน เพราะตื่นมาแตงกวาแทบแบบ แทบจะหมดทุกวันอะเออ เจ้าอี นี่ นี่นะคะ กระเดี่ยวกระเดี่ยว โอ้ยมือสั่นมือสั่น อ้า น้องร่วง โอเค โจอี้มา มันอาบทรายจนตัวเป็นสีชมพูเลย ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสเปล่า โอเค ปึ๊บ นี่ บ้านน้องก็จะประมาณนี้นะคะ เอ๊ะเนี่ย หลบอยู่ในนี้ เนี่ยเห็นปะน้องก็จะเริ่มหาถั่วเก็บไว้ในแก้ม แก้มของน้อง <laughs> แล้วก็เอามากินน้องเลยใช่ปะโจอี้ โอเค นี่นะคะ โอเคเนาะ โอ้ยลืมเลยทุกคน ลืมอีกแล้วว่ามันมันอัดครั้งแรกแล้วมันก็ตื่นเต้นอะเออ เอา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เอาน้องโจอี้มากินอาหารนี้ก่อน คือไม่ใช่มันไม่กินนะทุกคน ไม่ใช่ไม่กินเลย มันกินน้อยมากๆอ่ะ อืม โจอี้ มา เราจะปล่อยน้องให้กินอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ กิน สรุปไม่กินนะคะ อ่ะ กิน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  เห็นปะ มันไม่กินเลยอ่ะ อันหลังๆ คือมันไม่ชอบหรืออะไรก็ไม่เข้าใจ แล้วก็จะป้อนน้ำนิดนึง <laughs> เพราะมันทุลักทุเลจัง โอเค ถ้าไม่กินก็คือปล่อยเลยนะคะ เอาน้องเข้าไป ปั๊บ โอเค นี่ น้องก็จะเดินเล่นอย่างนี้ มันจะเดิน เดินขึ้นลงขึ้นลงปีนกรงไปทั้งวันเลยทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็เป็น texture นะ สำหรับแบบ เว้ย กล้อง โอเค โอเคค่ะ นี่ก็เปลี่ยนกรงเสร็จแล้ว แล้วก็จะมานั่งดูน้องสักพักเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ พูดโอเคค่ะหลายรอบมากเลย <laughs> ใครนะคำว่าโอเคค่ะ ได้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่เนาะ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะคะ การเปลี่ยนกรงหนู โอเคค่ะทุกคนนะเวลาหลังจากที่เปลี่ยนกรงหนูนะคะ เราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ นอกจากอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าลีน่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ก็คือพรุ่งนี้แหละ เปิดเทอมนะคะ แล้วเราก็จะรีบอ่านหนังสือเพื่อที่จะไม่ให้บทเรียนนะมันลืมนะคะ อืม แล้วเวลานี้มันก็จะไม่มีอะไรนอกจากอ่านหนังสือกับรีแลกซ์อย่างเดียวนะคะ เป็นแบบจิปาถะเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันก็ไม่มี ไม่ ไม่มีอะไรถ่ายให้ดูอ่ะ โอเคค่ะ น่าจะมาอ่านทีเดียวตอนประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ ก็เจอกันทีเดียวตอนนั้นเนาะ โอเคค่ะ ปึ๊บ เทนมาโผล่ที่โลตัสนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงใช่ไหม ก็คือว่ามาหาอะไรกินเนาะ พี่ชายก็มารับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรนะ แต่ว่าก็ <laughs> แบบลุ้นๆเหมือนกันว่าเราจะสั่งอะไร เพราะปกติมาก็สั่งแต่อะไร ตามสั่งใช่ปะ ข้าวแกงใช่ไหม เออ ผักกะเพรานู่นนี่นั่นมันเป็นอาหารเบสิกไง เดี๋ยววันนี้จะรอดูก่อนว่าจะ มัน มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร เออจำกัดงบในการซื้อ แล้วก็ต้องไปดูก่อนว่าเราจะสั่งอะไรได้บ้างในฟู้ดคอร์ทใช่ไหม หรือไม่อาจจะกินน้ำแก้วเดียวอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะ ไป เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าลินจะกินอะไรแล้วก็จะซื้ออะไรในโลตัสบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลงรถไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงตรง food court ของโลตัสแล้วเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นร้านแบบร้านต่างๆใช่ไหมเออ นี่ก็จะเป็นแบบร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ปะนี่ก็จะเป็นร้านหน้า พยายามจะเดินช้าๆนะ เพราะว่าปกติเป็นคนแบบ เดินด้วย volume อะไรขนาดนี้นะ โอเค ส่วนนี้นะคะ เป็นร้านน้ำที่เรากินบ่อยมาก บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่ามันปั่นสามสิบอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็คุ้มใช่ไหม แต่รสชาติเขาดีนะ อันนี้เป็นร้านสเต็กค่ะ ให้ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูเจ้านี้ไม่เคยกินเลยนะ ให้ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ก็ไม่เคยกินนะ มีหลายร้านอะที่ไม่เคยกินเลย โอเค อันนี้เป็นตามสั่ง อันนี้กำลังเดินดูนะว่าเราจะกินอะไรดี แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะจบที่เดิมหรือเปล่า จบที่เดิมคือหมายถึงว่ากินตามสั่งนะคะ อันนี้เป็นร้านส้มตำเนาะ ส่วนอันนี้เวลาข้าวหมูแดงหมูกรอบ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราว่าจะกินก็คือร้านนี้นะคะ นี่ น่ากินเลยนะ อันนี้เป็นที่ขายน้ำเนาะ นี่ ที่ขายน้ำน่าจะใช้บัตรนั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิด แต่เมื่อก่อนมันใช้เป็นเงินสดนะ อันนี้เป็นร้านขายน้ำพริกอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะมี อ่ะ ร้านเนี้ยก็อร่อย นี่ข้าวต้ม ต้มเลือดหมู อยากกินเหมือนกัน อยากกินทุกอย่างเลยอะ แล้วก็กะเพราถาด นี่ อันนี้ก็ตามสั่งร้านนี้กินบ่อยนะ ตามสั่งร้านนี้กินบ่อยมาก นี่ เห็นปะ นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินก่อนนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าเราไป เราแบบซื้อเสร็จพอดีเนาะ แล้วก็จะมาดูกันว่าเราจะกินอะไรนะคะ โอเคค่ะ เลือกแล้วนะ ก็คือว่าเราจะกินเป็นน้ำพริกนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าน้ำพริกมันมีน้ำพริกอะไรบ้าง มันก็จะมีหลายน้ำพริกเลยนะ อันนี้ก็เป็นพริกขิงปลาดุกฟูเนาะ และอันนี้ก็เป็นน้ำพริกลงเรือ แต่ที่เรากินก็คือตัวนู้นนะคะ นู่นเลยอะ โอเคเนี่ยตัวเนี้ย โอเค อันนี้ก็คือน้ำพริก กะปิแมงดาที่เราสั่งมาเนาะ ก็คือเป็นตัวนี้ที่เรากินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะก่อนนะคะทุกคนเลยนะคะ อันนี้คือกับข้าวที่เราสั่งมาเนาะ เออ อันนี้คือที่เราสั่ง ก็คือว่ามันจะเป็น น้ำพริกกะปิแมงดานะคะ แล้วก็เครื่องเคียงคือเขาให้หนาอยู่นะ ให้ฟูอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้น้ำซุปมาด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจมาก เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินน้ำพริกกับพวกน้ำซุปอะไรเงี้ย เป็นของเครื่องเคียงเนาะ เพราะว่ามันเผ็ดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีแต่ของทอดใช่ปะล่ะ มันก็จะเนี่ยเราก็เลยแบบจะชอบซดน้ำซุปนะคะ นี่เนาะก็คือทั้งหมดที่เรากินใน เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ นี่ก็คือมื้อแรกนะคะ เพราะว่ามื้อเช้าเราไม่ได้กินนะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ น่ากินมากเลยทุกคน โอเคค่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวลินนะคะจะไปสั่งน้ำเนาะอืม ก็มาดูกันว่าน้ำที่เราจะสั่งคือน้ำอะไรนะคะ แล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้ำที่เราสั่งมามันคือชาน้ำผึ้งมะนาวเนาะแบบปั่นแล้วก็ใส่ไข่มุกด้วย คือเราอ่ะชอบกินร้านนี้มาก เพราะหนึ่งอ่ะมันคุ้มแล้วก็รสชาติอ่ะมันโอเคแล้วสำหรับในราคาสามสิบบาทมันเข้มข้นมากอ่ะในความคิดเรา แล้วใครที่ อยากจะมาลองนะคะ ก็สามารถมาลองได้ที่โลตัสชั้นสองนะคะเออโลตัสโลตัสไหนโลตัสนวมินทร์นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะต้องลองมากินเองอ่ะถึงจะรู้ว่ามันโอเคอ่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่บนรถแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปไหน ตอนนี้กำลังจะไปไหน
ก็เดี๋ยวพี่ว่า เดี๋ยวพี่จะไปเคลียร์ ของที่ร้านสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเออ เราก็คงกลับบ้านแหละ
โอเค ก็คือว่าจะไปล้างของที่ร้านก่อนนะคะ ไปเคลียร์ของที่ร้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้าน ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนเย็นจะไปไหนนะคะ ถ้าตอนเย็นไปไหนเราก็ จะอ่านมาให้ดูเนาะ เป็นแบบให้ครบในวันวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปเคลียร์ของก่อน บ๊ายบาย ก็น่าจะประมาณเป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบไหม เพราะว่าดูนาฬิกาเมื่อกี้มันสองทุ่มสิบแปดเนาะ คือว่า เราอะกะว่าจะอาบน้ำแล้วก็ถ่ายเป็นตอนนอนไปเลย แต่ว่าพี่ชายของลินเนี่ยก็มาบอกว่า เออจะไปช็อกโกแลตวิว เออหลังจากที่เขาปิดในสถานการณ์โควิดใช่ไหม เขาก็ถือโอกาสปิดปรับปรุงไปเลย แล้วก็ เพิ่งมาเปิดเมื่อวาน แต่เมื่อวานคนเยอะมากด้วยความที่มันเปิดวันแรกไง เราก็เลยมาวันนี้เลย อืม เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยขนาดไหน แต่ปกติอะคือที่เดิมๆอะมันสวยอยู่แล้ว แต่ว่าเขารีโนเวทใหม่ เราก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูพร้อมกับลินเลยนะคะ เดี๋ยวไปถึงที่ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูที่หลังว่ามันเป็นยังไงบ้าง สวยแค่ไหนนะคะ โอเค คนตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าช็อกโกแลตวิวแล้วเนาะ นี่ คือเรากำลังจะเข้าไปนะคะ จะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเนาะว่าในนี้มันสวยแค่ไหน แล้วก็มีอะไรปรับเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ คนมาถึงข้างในแล้วนะ อันนี้มันก็จะเป็นบ้านแรกที่เราเห็นจากตัวข้างนอกเนาะ เห็นปะ แบบมันมีประตูเปิดด้วยนะ ปกติเขาจะไม่เปิดนะไอ้ประตูเนี้ย แต่ว่าวันนี้เขาเปิด แต่เราก็ไม่กล้าเข้าอยู่ดี แล้วอันนี้ก็คือเป็นหมีนะคะ อันหมีตัวนี้ก็คือมันจะเปลี่ยนรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนมันจะเปลี่ยนเสื้อทุกเทศกาลมั้งนะถ้าจำไม่ผิด โอเคนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ สวยนะ แล้วจะเป็นหมีอีกตัวคือหมีแบบพวกตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนทุกเทศกาลใช่ไหม โอเค แล้วอันนี้ก็ เป็นบ้านแดงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อน โอเคค่ะ อันนี้เป็น บ้านสีแดงนะ เดี๋ยวแพนให้ดูเต็มๆ ยาก โอเค นี่เป็นบ้านสีแดงนะคะ เราชอบบ้านส่วนตัวชอบบ้านนี้นะ ส่วนตัวชอบบ้านนี้มากเพราะสีมันคือดือ ส่วนนั้นเป็นรถตำรวจนะคะ ขอขออภัยในความกล้องสั่นด้วยนะ เพราะว่าเราไม่มีกันกระแทกนะ เขาเรียกว่าอะไรนะกันสั่นปะเออ เราไม่มี อันนี้เป็นรถตำรวจนะคะ คือดือนะ เราชอบอะมูดแบบเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันเลย สิ่งที่เขา renovate ใหม่นะคะ ก็คือว่าเขาเพิ่มตรงร้านอาหารนี้เข้ามาเนาะ ก็คือร้านอาหารสีขาวกับร้านอาหารสีเขียวคือเพิ่มมานะทุกคน คือตอนแรกมันไม่มีไง มันก็สั้นถึงแค่ตรงนั้นอะที่มันเป็นเหมือนโดมขึ้นมาค่ะ มันสั้นถึงแค่ตรงนั้นนะ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยคือเขาเพิ่มน้ำตกตรงนู่นมานะ เห็นปะที่มันเป็นน้ำไหลเข้ามาคือมันเป็นฉากน้ำตกนะคะ เขาได้เขาได้แบบ renovate แล้วก็เพิ่มเข้ามา แล้วเดี๋ยวลินพาไปดูใกล้ๆเนาะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค ลืมบอกนะว่าเขาเพิ่มไปตรงนี้มาด้วย ไอเขาเรียกว่านะสะพานให้เดินไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือตรงน้ำตกนะ ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เนาะที่บอกไปตอนต้นว่าเขาสร้างขึ้นมาใหม่ เรารู้สึกว่ามันโอเคนะ มันดูแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำตกเนาะ นี่ นี่นะคะ อันนี้คือแบบ นี่ โอเค โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูโซนต่อไปเนาะ โอเคค่ะ เราก็จะเดินเข้าไปตรงส่วนข้างในของช็อกโกแลตวิวเนาะ ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็ตรงไหนบ้างที่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ นี่ตามมาเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ไอศาลาม้าหมุนเนาะ มันก็จะมีม้าอยู่หนึ่งตัวที่เขามาถ่ายรูปกันบ่อยๆ ก็คือตรงนี้นะคะ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่เราบอกว่ามันเป็นร้านอาหารที่ต่อเติมขึ้นมาเนาะ มันก็จะมีแบบชิงช่งชิงช้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะตรงนั้นน่ะ นี่ทุกคนเรามาเจอไอ้บ้านต้นไม้นี่แล้วนะ เนี่ย มันก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ลินว่าน่าจะขึ้นไปได้นะ เดี๋ยวลินจะพาขึ้นไปนะคะ รูปทรงมันแบบดูสวยดีนะ เออ ในสายตาเรานะ นี่ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปนะคะ ทุกคน จึ๊บ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบันไดนะคะ ก็จะพาเราขึ้นไปบนนู้นเนาะ เป็นบ้านต้นไม้นะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลย ชิป เสียวมากอะ เสียวแบบเดินไปอยู่ดีแล้วพรวดแบบตกอะ คือแบบถือกล้องด้วยอะไรด้วยไง มันก็จะแบบมีความยากนิดหนึ่งเนาะ อืม ปึ๊บ ถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นส่วนข้างในนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบ texture ประมาณนี้เนาะ ให้เดินเป็นแบบรูปวงกลมนะคะ แบบ เออ วนไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ เออ มันก็จะมาสุดที่ตรงนี้พอดีนะคะ นี่ แล้วก็เป็นทางวนออกนะคะ วนออกก็คือวนออกจากที่เดิมที่เราเข้ามาเนาะ พอวนออกไปปุ๊บ ก็จะเป็นแบบวิวสระน้ำนะคะ เออ นี่ สวยมากเลยนะทุกคน สวยมากๆ ต้องลองมา แล้วจะรู้ว่ามันแบบสวยมากๆ อะไรอย่างงี้ มันก็จะมีจุดถ่ายรูปสองจุดนะคะ ก็คือจุดตรงนี้กับข้างในที่เราแพนไปนะคะ ถ้าเป็นจุดข้างในก็จะแบบว่าเห็นเป็นวิวต้นไม้ ถ้าเป็นจุดข้างนอกก็จะเห็นเป็นแบบวิวของสระน้ำเนาะ ประมาณนี้นะคะของบ้านต้นไม้เนาะ สามารถมาได้นะคะ วิวสวยมากเลยนะ นำเสนอจริงๆไอ้ตรงเนี้ย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะลินก็ต้องกลับแล้วเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้อ่ะเป็นวันเปิดเทอมเดี๋ยวว่าเราจะพาไปดูข้างในนู้นกับบนหอคอยนี้นะคะคือจะเห็นวิวหมดเลยเนาะบนหอคอยนี้แต่ไว้คลิปหน้านะคะเพราะว่าวันนี้ต้องกลับแล้วจริงๆเพราะว่าตอนเรามามันเนี่ยตอนเนี้ยสามทุ่มและจะสี่ทุ่มคือมันดึกมากๆนะคะวันนี้ก็ขอจากลากันไปแค่นี้นะคะเดี๋ยวกันไปเท่านี้สิเข้านี้คืออะไรโอเคค่ะ ขอจากลากันไปเท่านี้เนาะนะ แล้วก็จากลาไปด้วยฝูงเป็ดน่ารักน่ารักนะคะ นี่กลุ่มนี้ที่ไม่รู้ว่าแบบน้องมันทำอะไรนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนกลับบ้านเนาะ บายพามถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาแบบโอ้ดึกมาก เพราะว่าไม่ได้จัดตารางสอน ไม่ได้จัดอะไรด้วย คือดึกมาก ก็เรากะว่าจะเตรียมตัวอาบน้ำแล้วนะคะ แล้วก็จะนอนเลยหรือจะจัดตารางสอนก่อนแล้วค่อยนอนเนาะ โอเค เดี๋ยวลินไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน โอเค อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบห้าโอเค เราก็จะทำการปิดคลิปของวันนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็จะขออนุญาตไปนอนแล้วเนาะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย